สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดคุยหัวข้อหุ้นมัดแมนหรือ MM ทำธุรกิจอะไรน่าลงทุนไหม ภาพรวมธุรกิจของกลุ่มบริษัท บริษัทมัดแมน จำกัดมหาชนประกอบธุรกิจโดยการถือหุ้นในบริษัทอื่น ที่ประกอบธุรกิจหลักคือธุรกิจร้านอาหารและเครื่องดื่มและธุรกิจอื่น คือธุรกิจ ไลฟ์สไตล์และธุรกิจโดยการถือหุ้นในบริษัทอื่น โดยมีรายละเอียดดังนี้ ธุรกิจหลัก ธุรกิจร้านอาหารและเครื่องดื่มภายใต้สิทธิ์แฟรนไชส์บริษัทโกลเด้นโดนัทจำกัด บริษัท ABP Cafe จำกัด บริษัทโกลเด้นสกู๊ปจำกัด ธุรกิจร้านอาหารและเครื่องดื่มภายใต้แบรนด์ของตัวเอง บริษัทเกฮาวคาเฟ่ GHC Cafe SAS ไมซัน SAS ธุรกิจอื่น ธุรกิจไลฟ์สไตล์บริษัทเกฮาวจำกัด ธุรกิจโดยการถือหุ้นในบริษัทอื่น Holding Company มัดแมน International Limited MMFR SAS การประกอบธุรกิจของแต่ละสายผลิตภัณฑ์ธุรกิจร้านอาหารและเครื่องดื่ม ภายใต้สิทธิ์แฟรนไชส์บริษัทโกลเด้นโดนัท จำกัด หรือ GDT เป็นบริษัทย่อยที่บริษัทถือหุ้น 100% ที่ได้รับสิทธิ์ภายใต้สัญญามาสเตอร์แฟรนไชส์จากดังกินโดนัทประเทศสหรัฐอเมริกา โดยภายใต้สัญญาดังกล่าว GDT มีสิทธิ์ในการผลิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์โดนัทและเครื่องดื่มภายใต้เครื่องหมายการค้าดังกินโดนัทในประเทศไทยแต่เพียงผู้เดียว ร้านดังกินโดนัทเปิดสาขาแรกในประเทศไทยเมื่อปี 2524 โดยณวันที่ 31 ธันวาคม 2562 ร้านดังกินโดนัทมีสาขา 298 สาขาทั่วประเทศ บริษัท ABP Cafe จำกัด หรือ ABP เป็นบริษัทย่อยที่บริษัทถือหุ้น 100% ซึ่งได้รับสิทธิ์ภายใต้สัญญา Master Franchise จาก ABP โดยสัญญาดังกล่าว ABP มีสิทธิ์ในการผลิตและจำหน่ายเบเกอรี่ ภายใต้เครื่องหมายการค้า โอปองแปงในประเทศไทยแต่เพียงผู้เดียว ร้านโอปองแปงในประเทศไทยเปิดสาขาแรกเมื่อปี 2540 ในรูปแบบของร้านเบเกอรี่สัญชาติอเมริกา ที่จำหน่ายผลิตภัณฑ์เบเกอรี่ แซนด์วิชสลัดซุปที่มีคุณภาพและเป็นอาหารเพื่อสุขภาพ รวมถึงกาแฟพรีเมียมและเครื่องดื่มอื่นๆ ปัจจุบันโดยณวันที่ 31 ธันวาคม 2562 ร้าน ABP มีสาขา 73 สาขาทั่วประเทศ บริษัท Golden Scoop หรือ GS ซึ่งเป็นบริษัทย่อยที่บริษัทถือหุ้น 100% ได้รับสิทธิ์ ภายใต้สัญญา Master Franchise จาก Baskin Robbins แฟรนไชส์ประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งเป็นเจ้าของเดียวกับ ดังกิ้นโดนัท โดยภายใต้สัญญาดังกล่าว GS มีสิทธิ์ในการนำเข้าและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ไอศกรีมและผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้อง เช่น ท็อปปิ้ง วิปครีม ภายใต้เครื่องหมายการค้า Baskin Robbins ในประเทศไทยแต่เพียงผู้เดียว โดยณวันที่ 31 ธันวาคม 2562 ร้าน Baskin Robbins มีสาขา 29 สาขาทั่วประเทศ ธุรกิจร้านอาหารและเครื่องดื่มภายใต้แบรนด์ของตัวเอง GHC แบ่งประเภทร้านอาหารในเครือออกเป็น 4 ประเภท ร้านเกฮาวคาเฟ่ปัจจุบันมีทั้งหมด 17 สาขาในประเทศ เป็นร้านอาหารที่ผสมผสานระหว่างอาหารไทยและนานาชาติ ที่มีบริการอาหารและเครื่องดื่มหลากหลายประเภทกว่า 195 เมนู ร้าน Another House ปัจจุบันร้าน Another House มีทั้งหมด 3 สาขา เป็นร้านอาหารที่จำหน่ายอาหารที่ผสมผสานระหว่างอาหารอิตาเลียน และอาหารไทย มีบริการอาหารและของหวานที่หลากหลายมากกว่า 100 เมนู ร้านกินเฮ เป็นการนำอาหารสตรีทฟู้ดมานำเสนอในรูปแบบใหม่ที่เป็นแบบฉบับของเกฮาวคาเฟ่ เปิดตัวสาขาแรกที่เดอะกรุ๊ปเซ็นทรัลเวิลด์ ร้านไก่ฮาวเป็นร้านอาหารที่เน้นอาหารจากธรรมชาติออร์แกนิก โดยปัจจุบันมีเมนูหลักได้แก่ข้าวมันไก่ที่ประกอบด้วยวัตถุดิบจากธรรมชาติ ณ วันที่ 31 ธันวาคม 2562 มีร้านไก่ฮาวทั้งสิ้น 2 สาขา ณ วันที่ 31 ธันวาคม 2562 มีสาขาทั้งในและต่างประเทศรวมทั้งหมด 40 สาขาในประเทศ 22 สาขาและต่างประเทศ 18 สาขา ภายใต้เครื่องหมายการค้า M Kitchen บริษัทเริ่มดำเนินธุรกิจอาหารและเครื่องดื่มสำหรับโรงพยาบาลในรูปแบบศูนย์อาหาร ภายใต้ชื่อร้านอาหาร M Kitchen หรือครัว M ซึ่งเป็นธุรกิจศูนย์อาหารในโรงพยาบาล ทั้งนี้ณวันที่ 31 ธันวาคม 2561 มีการดำเนินธุรกิจดังกล่าวเพียงสาขาเดียวที่โรงพยาบาลรามคำแหง อย่างไรก็ตามบริษัทมีแผนที่จะขยายธุรกิจบริหารศูนย์อาหารในสถานที่ต่างๆ ไม่จำกัดเพียงแต่โรงพยาบาล บริษัทยังพิจารณาในการขยายสาขาไปยังสถานที่ต่างๆ เช่น โรงเรียนเอกชนหรือโรงเรียนนานาชาติเป็นต้น ภายใต้เครื่องหมายการค้า เลแกน เวโฟ บ บริษัทมัดแมนอินเตอร์เนชั่นแนลลิมิเต็ดซึ่งเป็นบริษัทย่อยของบริษัท เข้าซื้อหุ้นสามัญของบริษัท SAS โดยการเข้าซื้อหุ้นสามัญดังกล่าวมีวัตถุประสงค์เพื่อเพิ่มโอกาสและเพิ่มขีดความสามารถในการขยายธุรกิจอาหารและเครื่องดื่มในต่างประเทศ โดย SLVH เป็นบริษัทที่ดำเนินธุรกิจร้านอาหารและเครื่องดื่มเต็มรูปแบบระดับพรีเมียม ภายใต้เครื่องหมายการค้าเลแกนเวโฟ โดยปัจจุบัน S&VH มีจำนวนสาขา 1 สาขาตั้งอยู่ในย่าน เดอะปารีสโรยัลการ์เด้น ในกรุงปารีสและได้รับมิชลินสตาร์จำนวน 2 ดาว ภายใต้เครื่องหมายการค้าลาแมลาชาย ตามที่บริษัทมีแผนการดำเนินธุรกิจในการขยายสาขาในต่างประเทศ โดยบริษัทได้เริ่มเปิดสาขาแรกภายใต้แบรนด์เลแกนเวโฟ ทั้งนี้บริษัทได้ดำเนินการขยายสาขาใหม่ร่วมกับมิสเตอร์กายมาตินในการออกแบบบรรยากาศรูปแบบและรายการอาหารโดยร้านลาแมลาชายตั้งอยู่ในทำเลที่มีศักยภาพ ที่มีนักท่องเที่ยวคาดว่าจะเปิดให้บริการได้ในปี 2563 ธุรกิจไลฟ์สไตล์ดำเนินการถือหุ้นโดยบริษัทเกฮาวหรือ GHF ซึ่งเป็นบริษัทย่อยที่บริษัทถือหุ้น 100% GHF ก่อตั้งขึ้นเมื่อปี 2523 โดยเริ่มดำเนินธุรกิจจำหน่ายเสื้อผ้าแฟชั่นสำเร็จรูปแบรนด์เกฮาว ณ วันที่ 31 ธันวาคม 2562 เกฮาวมีช่องทางหลักในการจำหน่ายสินค้าในประเทศผ่านร้านของตัวเองในห้างสรรพสินค้าจำนวน 12 สาขา กลยุทธ์การแข่งขัน กลยุทธ์ทางด้านผลิตภัณฑ์โดยการส่งเสริมนโยบายนวัตกรรมผลิตภัณฑ์ กลยุทธ์การควบคุมคุณภาพและมาตรฐาน กลยุทธ์การบริหารต้นทุนเนื่องจากบริษัทมีบริษัทย่อยที่มีการดำเนินงานให้ธุรกิจร้านอาหารบริการด่วน และมีสาขามากกว่า 430 สาขาทั่วประเทศ บริษัทยังมีการบริหารต้นทุนโดยการใช้ครัวกลางและโรงงานผลิต เพื่อกระจายสินค้าออกไปยังสาขาย่อย แทนการแยกผลิตที่ครัวสาขา การรวมการผลิตโดยใช้ครัวกลางเป็นศูนย์กลางการผลิต และศูนย์กลางการกระจายสินค้าเป็นหนึ่งในกลยุทธ์การบริหารต้นทุน โดยการเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิตและลดปริมาณของเสียจากการผลิต เพื่อให้บริษัทมีต้นทุนต่ำและส่งผลต่อผลประกอบการให้ดียิ่งขึ้น กลยุทธ์การเพิ่มการรับรู้และคุณค่าของแบรนด์ กลยุทธ์ด้านการขยายสาขาบริษัทมีนโยบายในการกำหนดเป้าหมายการเปิดสาขาใหม่ในแต่ละปีที่สอดคล้องกับสภาพเศรษฐกิจ ความต้องการและพฤติกรรมผู้บริโภคตลอดจนกำลังซื้อของผู้บริโภคสำหรับการเปิดสาขาใหม่นั้นบริษัทมีทีมงานพัฒนาธุรกิจ เป็นผู้รับผิดชอบในการวิเคราะห์โอกาสในการขยายสาขา ซึ่งจะวิเคราะห์และพิจารณาถึงภาวะเศรษฐกิจศักยภาพของทำเลที่ตั้ง ความหนาแน่นของประชากรและกำลังซื้อของประชากรในพื้นที่นั้นๆ ความเสี่ยงจากการไม่ได้ต่อสัญญาแฟรนไชส์หรือการถูกยกเลิกจากการผิดเงื่อนไขและข้อตกลงของสัญญาแฟรนไชส์ การนำเข้าแบรนด์ร้านอาหารและเครื่องดื่มจากต่างประเทศ จะต้องมีการทำสัญญาแฟรนไชส์วันครบกำหนดสัญญาแฟรนไชส์ดังกิ้นโดนัทวันที่ 15 ธันวาคม 2564 ทั้งนี้สาขาแต่ละสาขาได้รับสิทธิ์ในการดำเนินการเป็นระยะเวลา 20 ปี ขอต่ออายุได้ 20 ปี โอปองแปงยน 2577 โดยแต่ละสาขามีกำหนดระยะเวลาดำเนินการ 9 ปี สามารถต่ออายุได้ครั้งละ 9 ปี Baskin Robbins วันที่ 15 ธันวาคม 2565 สาขาแต่ละสาขาได้รับสิทธิ์ในการดำเนินการ 10 ปี ขออายุต่อสัญญาได้ 10 ปี สัญญาแฟรนไชส์ที่มีอายุสัญญาจำกัดอาจก่อให้เกิดความเสี่ยงต่อบริษัทในกรณีที่ไม่ได้รับอนุญาตการต่อสัญญาหรือการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไข และข้อตกลงของสัญญาแฟรนไชส์อาจส่งผลให้บริษัทไม่สามารถดำเนินธุรกิจภายใต้แบรนด์ดังกล่าวได้ ทั้งนี้บริษัทได้ทำการกระจายความเสี่ยงผ่านการขยายธุรกิจร้านอาหาร และเครื่องดื่มและธุรกิจไลฟ์สไตล์ที่เป็นแบรนด์ของตนเอง โดยปัจจุบันมีการดำเนินธุรกิจภายใต้แบรนด์เกฮาว อย่างไรก็ดีจากความแข็งแกร่งและชื่อเสียงแบรนด์ของบริษัทภายใต้สัญญาให้สิทธิ์แฟรนไชส์และแบรนด์ที่บริษัท เป็นเจ้าของที่มีการทำการตลาดในประเทศไทยมาอย่างยาวนาน และความสัมพันธ์ที่ดีกับเจ้าของแฟรนไชส์ทำให้บริษัท สามารถพิจารณาทางเลือกในการดำเนินธุรกิจ ทั้งในรูปแบบการลงทุนเองโดยบริษัท การให้สิทธิ์แฟรนไชส์แก่พันธมิตรทางธุรกิจในการลงทุนการเลือกทำเลที่ตั้งที่สามารถเข้าถึงกลุ่มลูกค้าเป้าหมายได้อย่างทั่วถึง บริษัทมีการซื้อกิจการ GHC และ GHF ในปี 2557 ที่เป็นตัวขับเคลื่อน การเติบโตของร้านอาหารภายใต้แบรนด์ของตัวเองในประเทศและต่างประเทศ ความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยนบริษัทมีการทำธุรกรรมที่เป็นเงินตราต่างประเทศใน 4 ส่วนหลักได้แก่ การจ่ายค่าธรรมเนียมแฟรนไชส์ของแบรนด์ดังกิ้นโดนัทและโอปองแปง การนำเข้าสินค้าไอศกรีมจากประเทศสหรัฐอเมริกาภายใต้แบรนด์ Baskin Robbins รายรับผ่านการให้สิทธิ์แฟรนไชส์ในต่างประเทศภายใต้แบรนด์ GHC และการดำเนินธุรกิจร้านอาหารภายใต้แบรนด์ GHC ในประเทศอังกฤษ และแบรนด์ เลแกน เวโฟในประเทศฝรั่งเศส ดังนั้นการผันผวนของอัตราแลกเปลี่ยนจึงมีผลกระทบต่อการดำเนินงานของบริษัท หากไม่มีการบริหารจัดการที่เหมาะสม อย่างไรก็ดีเนื่องจากรายได้และรายจ่ายอยู่ในสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐเหมือนกัน ประกอบกับสัดส่วนรายการดังกล่าวอยู่ในวิสัยที่สามารถบริหารจัดการได้บริษัทจึงบริหารจัดการความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยนด้วยวิธี Natural Hedge บางส่วน โดยบริษัทไม่ได้มีการทำสัญญาซื้อขายอัตราแลกเปลี่ยนล่วงหน้าในส่วนที่เหลือ ครับนี่ก็เป็นรูป โครงสร้างการถือหุ้นของบริษัทมัดแมน ก็ถือหุ้นใน Golden Donut 100% ABP Cafe 100% Golden Scoop 100% บจ.เกฮาวคาเฟ่ 100% มัดแมนอินเตอร์เนชั่นแนล 100% GHC Cafe 100% SAS 100% MMFR SAS 67% ไมซัน MMSAS 100% ในปี 2562 MM ก็มีรายได้รวมอยู่ที่ 3,060 ล้านบาท ขาดทุน 26 ล้านบาท โครงสร้างรายได้ตามประเภทธุรกิจ ธุรกิจอาหารและเครื่องดื่มในปี 2562 ก็มีรายได้อยู่ที่ 2,768 ล้านบาท ธุรกิจไลฟ์สไตล์ 145 ล้านบาท รายได้อื่นๆ 147 ล้านบาท ครับข้อมูลทั่วไปของบริษัทมัดแมนก็มีสินทรัพย์รวมเพิ่มขึ้นหนี้สินรวมเพิ่มขึ้น ส่วนของผู้ถือหุ้นลดลงรายได้รวม ลดลงกำไรสุทธิ ลดลง มี ROA หรืออัตราส่วนผลตอบแทนจากสินทรัพย์รวมลดลงมี ROE หรืออัตราส่วนผลตอบแทนผู้ถือหุ้นลดลง มี PE หรืออัตราส่วนราคาต่อกำไรปีล่าสุดเป็น NA มี PBV หรืออัตราส่วนราคาต่อมูลค่าหุ้นทางบัญชีอยู่ที่ 0.63 เท่า มีมูลค่าหุ้นทางบัญชีเท่ากับ 2.50 บาท อัตราส่วนเงินปันผลปีล่าสุดจ่ายอยู่ที่ 3.69% MM ก็จะจ่ายปันผลปีละ 1 ครั้งนะครับ MM ก็มีพาอยู่ที่ 1 บาท มีจำนวนผู้ถือหุ้นรายย่อยหรือฟรีโฟลตอยู่ที่ 19.84% ผู้ถือหุ้นใหญ่ บริษัททรัพย์ศรีไทย 64.27% บริษัทน้ำตาลขอนแก่น 7.46% นายทวีฉัตร 6.27% นายพานุ 2.23% ซิตี้ นอมินีลิมิเต็ด 1.57% มีจำนวนหุ้นจดทะเบียนทั้งหมด 1,054 ล้านหุ้น ราคาต่ำสุด 1 ปีอยู่ที่ 1.34 บาท สูงสุด 1 ปีอยู่ที่ 3.56 บาท MM ก็มี Market Cap อยู่ที่ 1,656 ล้านบาท เป็นลำดับที่ 394 ในตลาดหลักทรัพย์ ครับ ก็ขอบคุณที่รับชมอย่าลืมกดติดตามช่อง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปขอบคุณครับ